เปิดกฎหมายห้องเช่าคิดค่าน้ำไฟเกินจริงระวังทั้งจำทั้งปรับเพจ เฟซบุ๊ก สายตรงกฎหมายโดยทนายรัชพลศิริสาครได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าเรื่องห้องเช่านี้ตอนปีหกหนึ่งมีกฎหมายมาควบคุมเรื่องค่าน้ำค่าไฟแล้วแต่พอมาปีหกสองมีการแก้กฎหมายอีกแต่ในเรื่องค่าน้ำค่าไฟยังคงหลักการเดิมโดยตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเขากำหนดให้ข้อสัญญาจะเก็บค่าน้ำค่าไฟเกินจริงไม่ได้ถ้าใครทำสัญญาฝ่าฝืนจะมีโทษตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคมาตราสามสิบห้าทวิประกอบกับมาตราห้าสิบเจ็ดซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทั้งหมดนี้เป็นข้อกฎหมายคร่าวๆใครที่ทำห้องเช่ามากว่าห้าห้องขึ้นไปควรศึกษาไว้ไม่งั้นถ้าฝ่าฝืนอาจติดคุกได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ